สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับผมครูแฮมครับ
อ่าวันนี้ผมครูแดนกับครูแฮมก็กลับมาพบกับ เอ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้จะมา แนะนำการใช้ศอกนะครับพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมาว่าอยากฝึกวิธีการใช้ศอกหน่อยครูแดนก็มาดูว่าอ่ะศอกที่ใช้งานได้ดีนะครับก็จะเป็นศอกอ่าจะเป็นศอกในลักษณะของศอกคล้ายๆศอกตีนะครับศอกตีลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางสายของครูแดนก็จะเรียกว่าศอกโค้ง โค้งสั้นกับโค้งยาวนะครับลองดูว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เอาไปฝึกฝนแล้วกันนะครับลักษณะการใช้คือลักษณะประมาณนี้คู่สู้ชกหมัดเหวี่ยงมาครับ เราเข้าเห็นไหมครับดูนะอย่าเข้า ท่านี้บางคนมองว่าอาจจะไปเทียบเคียงกับท่าปิดปกชกด้วยศอกท่าปิดปกชกด้วยศอกคือลักษณะนี้เขาเหวี่ยงมา เนี่ยชกด้วยศอกคืออย่างนี้ครับ พุ่งไปชกด้วยศอก อันนี้อันตรายนะครับแต่ว่าท่านี้เป็นการใช้ศอกตีหรือศอกโค้งโค้งยาวโค้งสั้นได้หมดนี่คือศอกตีคือลักษณะแบบนี้ยัดเข้าไปเห็นไหมครับลักษณะแบบนี้ เวลาเขาตีมาอย่างเงี้ยจดมวยหรือพยายามจดมวยเฉย หาเราหาจังหวะได้เข้าไปตีอย่างเงี้ยครับเห็นไหมลักษณะประมาณนี้เองครับชุบตามอง หรืออ่าเอกขยับเข้ามานะดูพยายามจดมวยอย่างเงี้ยเราหาจังหวะนะครับบิดเราเข้าไปตีอย่างนี้ก็ได้อันตรายนะครับลองดูใหม่นะครับศอกเนี้ยอย่างเงี้ยครับบิดเราเข้าไปตีนะครับลักษณะการใช้ตรงนี้ ศอกมันเป็นถ้าเงื้องง้างมากเกินไปแล้วเข้าไปงี้ครูแฮมเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็สอยได้แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราเข้าไปตี มันเป็นศอกที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับคือลักษณะแต่มือนี่ต้องป้องกันนะมือนี่ป้องกันมวยมือตกไม่ได้เลยนะครับเข้าไปยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับพยายามลองเอาเป้ามานี่แต่นี้วิธีการฝึกตี ตียังไงพยายามดูนะครับ เวลาตีศอกของสายครูแดนที่สอนนะครับก็จะไม่เน้นให้ลูกศิษย์เอาตรงนี้ไปตี เน้นให้ท่อนตรงนี้ไปตีเพราะอะไรป่ะครับ เวลาเราตีเนี่ยเราตีเราไม่ตีให้แตกเราตีให้ ให้มึน นะครับบางคนถึงกับอันนี้นะดูดูความหนักของมันอยู่ใกล้ๆกันนี้ครับตีครับ นะครับอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ครับ ใกล้ๆนะครับครับเข้าเห็นไหมครับ ครับแน่นมากนะครับนิดเดียวเข้าอย่างนี้ครับ มือ ปิดป้องแล้วก็ ตีเข้าไปเห็นไหมลักษณะแคบๆเลยครับปุ๊บครับเข้าไปประมาณนี้ก็แรงค่อนข้างมหาศาลแต่ว่าถ้าเราจะตีเฉือน ตีได้ แต่ว่าในลักษณะของการเข้าไปเฉือนนี่มันก็ยากเพราะว่าคู่สู้เนี่ยหนึ่งเขาหลบทันแล้วก็ถ้าท่านสมมติพยายามตั้งมาเงี้ยสมมตินะมือเนี่ยเราตีมือก็ได้ ตีไปเน้นไปที่นี่หรือเน้นมือนี่เวลาตีปุ๊บหักเข้าไป นะครับเป็นการใช้ศอกลักษณะประมาณนี้ ยัดเข้าไปนะครับฝึกยัดทั้ง ซ้ายทั้งขวา มือมือถ้าเราจะตีขวา อ่าตีซ้ายมือขวาต้องบังแล้วก็กด มือนี้จะตี กดเห็นไหมครับอย่างเงี้ย กดลง ช้าๆนะครับอย่างงี้อ่ะพยายามลองดูแล้วพยายามตีให้ดูแล้วกันพอดีครูแฮมครูแดนก็ยังไม่ค่อยสบายนะครับสังเกตว่าครูแดนน่าจะแดงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ป่วยอยู่เหมือนกันแต่ว่า เพื่อไม่ให้ เอฟ ซี ได้รอนานแล้วหายคิดถึงก็มาพยายามลองดูครับใกล้ๆ ไกลๆนะครับมือพับ เทคนิคของครูแดนนะครับนี่นี่ ของสำนักที่สองก็คือเวลาตีศอก เราจะพับมือให้ไวพับข้อตัวนี้ให้ไวเหมือนหนุมาน เพราะอะไรครับเวลาตี ยิ่งเวลาเราใช้ในระยะประชิดถ้าเรากางแขนมากพยายามตีมามันจะตีหน้าอกคนเดียวกว่าตอนนี้มันจะถึงเป้าหมายมันช้า ระยะในการเดินทางของศอกมาถึงเป้าหมายจะช้าแต่ถ้าเราหักอย่างนี้ไวไอ้สามเหลี่ยมที่ครูแดนบอกตรงนี้ยิ่งครูแดนตัวใหญ่แน่นเห็นไหมครับใหญ่ปุ๊บเลยเวลาตีสตันเข้าไปเนี่ยโอ้โห แรงมหาศาลลองฟังเสียงนะครับดูนะ เอาใหม่นะฮึบ เอาแฮมไปฝั่งนี้ก่อนจะได้เห็นดูน้ำหนักของแฮมนะหนักนะครับ ศอกตีครับพับแคบๆเห็นไหมครับถ้าเป็นสายครูแดนก็เรียกว่าศอกโค้งสั้นนะครับฮึบ พับ ช้าๆตามองฮึบพับ เย็บ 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 โอเคนะครับอันนี้ก็จะเห็น guideline ของการใช้ศอกสังเกตว่าศอกนี้มีพลังในการโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นศอกที่ไวนะครับแล้วก็เทคนิคของมันนะครับก็อย่าลืมว่าเวลาเราฝึกศอกนี่ นิดเดียวกดวิธีของมันกดเข้า หรือขนานแล้ว ตวัดอย่างนี้นะครับ มันจะคล้ายๆศอกพายแก่ก็ได้คือ โค้งแล้วเข้าหักเข้าปั๊บ นะครับ ปั๊บนะครับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา จุดมวย ฝึกฝึกใช้นะครับพยายามต่อยมา เข้าช้าๆเลยนะครับปึ๊บ เข้านะครับหรือจุดมวยดังแค่นี้เราเข้าไปตี เห็นไหมครับ เข้าไปตี ได้หรือลักษณะประมาณนี้ค่อยๆดูแล้ว เราเข้าไปตี อยู่ที่แต่ว่ามันถ้าใช้อย่างนี้คือมันอยู่ที่เทคนิคของการเข้าไปกระทำ เพราะว่ามันเป็นมวยจู่โจมแล้วที่การในการใช้ศอกแต่ว่าพื้นฐานสำคัญก็คือว่าเราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ศอกที่ถูกต้องก่อนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องมือซ้ายอยู่ไงขวาอยู่ไงลักษณะการตีลักษณะการส่งแรงนะครับแล้วแล้วครูแดนสอนว่าเวลาเรา เวลาใช้อย่าไปง้างมากเพราะถ้าง้างมากคู่ต่อสู้เห็นก็ไปแล้ว นะครับถ้าง้างมากก็จะไปหาเป้าหมายมันช้าแต่ถ้าอยู่งี้ไกลๆแล้วสับยัดไปเหมือนครูแอมตีเมื่อกี้มันก็จะทำให้คู่คู่ต่อสู้เนี่ย มีเวลาในการคิดสั้นหรือน้อยเกินไปเป้าหมายเราถึงก่อนอันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เอาไปฝึกฝนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นศอกหนึ่งที่ครูแดงค่อนข้างชอบนะนะครับเพราะว่าส่วนตัวครูแดงก็ชอบหนุมานอยู่แล้วนะครับก็ลักษณะมันจะคล้ายหนุมานเลย มือถ้าอย่างนี้ติดหน้าอกตัวเองแล้วมันไม่ถึงเป้าแล้วถ้าหักลง วิธีของมันใช่ไหม หักลง ยัดเข้าไป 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 อันนี้ก็จะไวแล้วก็ มีพลังในการโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนาะครูแฮมก็โอเคศอกเป็นศอกโค้งยาวโค้งสั้นหรือว่าศอกตีก็ได้ที่เราเรียกกันแล้วแต่ละกันแต่ว่าของสายครูแดงก็จะเรียกว่าศอกโค้งยาวกับศอกโค้งสั้นนะครับก็ วันนี้ผมครูแดงกับครูแฮมต้องลาไปก่อนกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ถ้ามีท่านไหนที่ อยากให้ครูแดนนำเสนอก็ขอเข้ามาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อเป็นการฝึกฝนศิลปะป้องกันตัวแล้วก็เพื่อออกกำลังกายเพื่ออนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่สืบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมครูแดนกับครูแฮมต้องลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ